ครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วย วันนี้อยู่กับผมน้ำปิงแล้ววันนี้ เกม
ออกไป
Melon Playground มีการอัปเดตใหม่นะครับ มีการอัปเดตเกี่ยวกับโรงพยาบาล นะ อย่างเช่นเอาตัวนี้มานี่
บีบีเมื่อกี้
นี่มันจะมีหัวข้อเพิ่มมา แล้วก็ไปดูที่เสื้อผ้ากัน นี่มันจะมีเพิ่มเข้ามาสองหมวก นี่ หมวกเดียวกันอ่ะผมว่าใส่หมวกนี้โอเค
บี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 
นี่นี่นี่อันนี้นะครับ อัปเดตใหม่นะ อัปเดตใหม่อยากเก็บไปนี่งี้ แป๊บนึงนะ ชุบนี่หัวใจมัน สีเขียวตับ เป็นไง เป็นไง เป็นไง
เอามันไม่ตังเนี่ยมันไม่ตัง
ถ้าโดนระเบิด หรืออะไรที่มันทำให้ตายอ่ะ มันก็เป็นหัวใจมันก็สีดำ โอเค อันนี้หัวใจสีแดงนะก็คือได้รับความบาดเจ็บ แต่ถ้าหัวใจสีดำนี่คือตายนะ ถ้าไม่เชื่อ นี่ หัวใจสีดำคือตาย เข้าใจไหม เออ หัวใจสีเขียวนี่โอเคปกติดี
ไป
หัวหัวใจสีแดงนี่คือได้รับบาดเจ็บ หัวใจสีดำก็คือตาย โอ้ โอ้ ดูดูดู แป๊บแป๊บหนึ่งถ้าไม่เชื่อจะ เอ้ย What the hell นี่ไง เรามาลองหมวกนี้บ้างดีกว่า นะ จะขำอะไรนะ นี่ เป็นไงล่ะเป็นไงชุบ
หนูเห็นบีบีตัวไหน
นี่ แย่แล้วครับ อือหือจุดจอด มาก็จันยาว่าจะฉีด โอ้ฉีดใครเนี่ยครับ <laughs> ก็จุด แต่งตัวมาเป็นหมอครับ ยับปืออาขานายโอเค ไม่มีตัวละครเพิ่มมาโอ้เสียดาย
ไม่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 ซื้อไม่ซื้อ
เอ้ยไอ้นี่ไอ้นี่นะน่าจะเหมือนกับห่วงยางนี่แหละ ไอ้ไอ้นี่มันน่ามันน่าจะเหมือนกับห่วงยางนะครับ เข้าไปสิ นี่มันก็น่าจะเหมือนกับห่วงยางเนี่ย มันน่าจะเหมือนกับห่วงยางครับ โอเคมีเท่านี้
แขนตัวเอง
มีเท่านี้นะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ก็ บาย